สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องพรรคเพื่อไทย สื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ดิฉันในนามของพรรคเพื่อไทยนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน สิบ เดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็ม สิบ ค่ะ วันนี้ค่ะ ในนามของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ ต้องขอยืนยันเลยว่าเราตัดสินใจถูกต้องมากๆค่ะ ที่เราได้จัดตั้งรัฐบาลผสมขึ้นเมื่อ สิบ เดือนที่แล้วค่ะ เพราะปัญหาที่มีอยู่มากมายนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วค่ะ ก็มาเห็นปัญหาที่สะสมมายาวนานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่การเกิดปฏิวัติรัฐประหารถึงสองครั้ง ใช้เวลาไปเกือบสองทศวรรษด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของระบบราชการที่ใหญ่โตเกินไปค่ะ ทำให้อึดอัดในการทำงาน แล้วก็ไม่พร้อมสำหรับการปรับตัวในยุคปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเทคโนโลยี หรือว่าเศรษฐกิจ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ นั่นคือภัยคุกคามที่พัฒนาอย่างรวดเร็วมาก เวลาผ่านไปเรื่องของความคุกคามก็เกิดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรายังไม่พูดถึงเรื่องเยาวชนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติด เรื่องการมอมเมาในรูปแบบต่างๆ การเกิดหวยต่างๆนานามากมายค่ะ ทำให้ประชาชนของชาติอ่อนแอ แล้วก็โอกาสในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนก็มีไม่มากค่ะ ที่สำคัญค่ะ เศรษฐกิจใต้ดินก่อนที่เราจะเข้ามาเป็นรัฐบาลนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มากที่สุดในประวัติการเลยค่ะ เพื่อไทยค่ะ เป็นพรรคที่มีประสบการณ์การบริหารมาอย่างยาวนาน อิงเชื่อว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าเราได้เป็นพรรคที่ขึ้นชื่อว่าบริหารงานได้สำเร็จ แล้วก็ผลักดันทุกนโยบายให้สำเร็จตามที่เคยได้พูดไว้มากที่สุดของประเทศไทยค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าเราไม่เลือกที่จะจัดตั้งรัฐบาลผสม แล้วเราเป็นแกนนำ เราก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มแก้ปัญหาต่างๆที่สะสมมาเป็นเวลานานค่ะ ตอนนี้ค่ะ กฎหมายพยายามจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลค่ะ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็น ปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคสำคัญมากๆในการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่านโยบายทางด้านการคลังถูกใช้งานเพียงด้านเดียวมาตลอด แล้วก็ทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีหนี้ที่สูงมากขึ้น แล้วก็สูงเพิ่มมากขึ้นทุกปีจากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุลค่ะ ถ้านโยบายการเงิน ที่บริหารโดยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ยอมที่จะเข้าใจ แล้วก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือประเทศของเราจะไม่มีทางลดเพดานหนี้ได้เลยค่ะ สิบ เดือนที่ผ่านมานะคะ โดยมีท่านนายกเศรษฐา เป็นแกนนำในการบริหารรัฐบาล เราได้ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ปัญหาต่างๆ เราก็เห็นแล้วว่าเป็นปัญหาที่ซับซ้อน แล้วก็ยาวนาน จะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจจากทุกภาคฝ่ายในการแก้ปัญหาให้ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกกันก่อนหน้านี้นะคะ เราเสียเวลาไปแล้วเกือบสองทศวรรษค่ะ ตอนนี้เราเข้าใจดีค่ะว่าปัญหาทุกอย่างไม่ได้ง่าย แต่เรามั่นใจค่ะว่าเราจะทำมันอย่างเต็มที่ แล้วก็มั่นใจว่าเราจะทำให้ได้เต็มสิบแน่นอนค่ะ โดยขอจะพูดถึงเรื่องมิติทางเศรษฐกิจนะคะ ตอนนี้ค่ะเราต้องเริ่มต้นด้วยการเติมเงินเข้าสู่ระบบ นั่นก็คือนโยบาย Digital Wallet ของเราค่ะ เพราะเงินถูกดูดออกจากระบบมาก มากจนตอนนี้เป็นเหตุหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจของเราโตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศในอาเซียนค่ะ ตอนนี้เราได้เพิ่มค่าแรงเป็น สี่ร้อย บาทแล้วนะคะ การเพิ่มค่าแรงค่ะ จะทำให้ทุกฝ่ายได้ปรับตัว แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้จำไว้นะคะว่าการเพิ่มค่าแรงไม่เคยทำให้ธุรกิจเจ๊งค่ะ แต่จะทำให้เพิ่มผลผลิตจากความพอกินของพนักงานค่ะ เราก็จะผลักดันเศรษฐกิจในทุกมิติต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินเข้าระบบ หรือว่าจะเป็นการเพิ่มค่าแรง ตอนนี้เราก็จะนำเม็ดเงินจากต่างประเทศมาด้วย อย่างที่เห็นนะคะ รัฐบาลท่านนายกเนี่ย ก็ไปได้คุยกับต่างประเทศ และตอนนี้เราก็ได้เห็นหลายอย่างที่เป็นรูปธรรมเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เองจะเป็นการสร้างโอกาสอย่างมากให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ เรากำลังจะค่อยๆเปลี่ยนค่ะ จากรัฐบาลที่อุ้ยอ้ายทำงานยาก ตรวจสอบไม่ได้ เป็นรัฐบาลดิจิทัลที่สามารถตรวจสอบได้ รวดเร็ว รับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างทันท่วงทีค่ะ อีกสักพักเราจะเริ่มทำในเรื่องของการปรับโครงสร้างกระทรวงทบวงกรมเร็วๆนี้ค่ะ เรามีการจะแก้กฎหมายทางเศรษฐกิจนะคะอีกหลายฉบับ เพราะว่าเราก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่าในเรื่องของตัวกฎหมายเองเนี่ยมีกฎหมายหลายๆฉบับที่มีมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว ซึ่งไม่สามารถที่จะปรับและเข้ากับหลักเกณฑ์ในปัจจุบันได้ค่ะ เราจะต้องยกเลิกกฎหมายที่ล้าสมัยขึ้น แล้วก็ต้องเขียนกฎหมายใหม่ เพื่อให้ประเทศไทยของเรากลับมาเป็นหับของการบินและการเงินของอาเซียนให้ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้าใจถึงปัญหาต่างๆมากมายค่ะ และในเรื่องของปัญหาของความมั่นคงและการต่างประเทศ ก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ละเลยค่ะ เรามีความตั้งใจนะคะว่าต่อไปข้างหน้าเราจะต้องผูกมิตรกับทุกมหาอำนาจค่ะ และก็ให้ประเทศไทยเปิดเป็นพื้นที่ของการเจรจาเพื่อความสันตินะคะ แล้วก็ปัญหาของเมียนมาเองที่ทางรัฐบาลก็รับทราบมาตลอดค่ะ เราก็ไม่ได้ละเลยค่ะ เราจะช่วยสร้างในเรื่องของความปรองดองนะคะ แล้วก็เราจะช่วยควบคู่ไปกับการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมค่ะ ยังมีข้อสำคัญอีกมากมายนะคะ ที่เรากำลังทำต่อไปในอนาคตค่ะ เราทำทุกอย่างตามนโยบายที่เราเคยวางไว้และเคยบอกกับพี่น้องประชาชนไว้ค่ะ และเราก็มั่นใจค่ะว่าสุดท้ายเมื่อรัฐบาลได้อยู่ครบ สี่ ปี เรามั่นใจว่าพี่น้องประชาชนก็จะให้คะแนนเราเต็ม สิบ แน่นอนค่ะ ทุกอย่างตอนนี้ค่ะ ฟันเฟืองทุกชิ้นกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้า เพื่อปลายทางของชีวิตพี่น้องประชาชนที่ดีขึ้นค่ะ ในตอนนี้นะคะ ภาพของพรรคเพื่อไทยเองที่ดิฉันมองเห็นค่ะ ดิฉันมองเห็นว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องก้าวต่อไปข้างหน้า ด้วยความเข้มแข็ง แข็งแรง และมีประสิทธิภาพค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราต้องเป็นนโยบายต้องเป็นพรรคที่มีนโยบายที่ดี มีศักยภาพที่ดี มีสสที่เข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชน มีรัฐมนตรีที่เก่ง มีนโยบายที่ตอบโจทย์ เป็นรัฐบาลที่แข็งแรงค่ะ ซึ่งเมื่ออนาคตจะเปลี่ยนไปยังไง จะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอนาคต เราก็จะสามารถทำนโยบายให้สำเร็จได้ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เรามีทีมงานใหม่เกิดขึ้นในพรรคเพื่อไทยที่เราจะเรียกกันว่า พี ที พี Academy หรือเพื่อไทย Party Academy นั่นเองค่ะ จะเป็นหน่วยงานที่สร้างอนาคตให้กับพรรคเพื่อไทยของเรา พี่น้องในที่นี้หลาย ๆ ท่านคงได้พบเจอกับทีมงานกันบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ทราบแล้วว่าเราจะทำ พี ที พี Academy นี้ให้เป็นพัฒนาในเรื่องของศักยภาพบุคคล เป็นองค์ความรู้ในด้านวิชาการของพรรค แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ เราก็เริ่มกันแล้ว โดยการมีการจัดคอร์สเรียนอบรมขึ้น ซึ่งตัวดิฉันเองนะคะ ก็เป็นหนึ่งในนักเรียนรุ่นแรกค่ะ เพราะว่าระหว่างที่ทีมงานทำงานเรื่องนี้ ตัวดิฉันเองก็อยากจะเป็นนักเรียนที่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เรียนรู้ในแง่ของการเมืองกฎหมายทำให้ตัวเองมีคุณภาพ มีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้น ก็อยากให้คนในพรรคเป็นอย่างนั้นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ต่อจากนี้ค่ะ การนำองค์ความรู้เหล่านี้ก็จะทำให้เราเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แน่นอนค่ะ ดิฉันเข้าใจค่ะว่าการที่อยู่ตรงนี้ในนามของพรรคเพื่อไทย เราเรามีความที่ประชาชนคาดหวังในตัวของพวกเราทุกคนสูงค่ะ เพราะว่าเราเคยเป็นพรรคที่ทำงานได้ประสบความสำเร็จ แน่นอนเราจัดตั้งรัฐบาลขึ้น ประชาชนก็มีความคาดหวังจากพวกเรามากเช่นกัน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของตัวดิฉันเองก็อยากให้ทุกๆท่านมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เพื่อเวลาที่ประชาชนคาดหวังในตัวเรา เรารู้ดีว่าเราจะสามารถตอบโจทย์ประชาชนได้ยังไงค่ะ แน่นอนค่ะ ด้วยความเป็นพรรคใหญ่ เป็นพรรคเพื่อไทยที่อยู่มานาน เจอเรื่องราวต่างๆมามากมายนะคะ ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย แล้วเราก็ผ่านกันมาด้วยกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คู่แข่งของเราจะสร้างวาทกรรมต่างๆ ทำให้เราดูเป็นคน เอ่อ ล้มเหลว ทำงานไม่เป็น หรือว่าสร้างวาทกรรมต่างๆ ให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราผิดคำสัญญาต่อพี่น้องประชาชน ทำนโยบายไม่ได้ เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องพิสูจน์ ใช้เวลาและใช้ผลงาน และใช้หัวใจที่ทุ่มเทของเรา พิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นค่ะ ยังจำกันได้ไหมคะ นโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย ต่อคนไทย ทั้งประเทศ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค วาทกรรมที่เคยเกิดขึ้น สามสิบ บาทตายทุกโรค วันนี้เป็นยังไงคะ ไม่จริงเลย เราใช้เวลาพิสูจน์ และนโยบายที่ดีของเราก็ยังอยู่คู่กับประเทศและพี่น้องคนไทยค่ะ แน่นอนค่ะ วาทกรรมเหล่านั้น เราจะไม่อยู่ในเกมการเมืองเหล่านั้น แต่เราจะใช้อำนาจและหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรามี ตอบโจทย์เป็นเครื่องพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นค่ะ และเราเองก็ทราบดีค่ะว่าการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในตอนนี้ งานการเมืองเป็นงานที่ thankless endless นะคะ เป็นงานที่เราต้องใช้ความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองค่ะ จะเป็นแรงผลักดันนั่นก็คือเสียงตอบรับของประชาชนค่ะ เราจะผลักดันให้ประเทศของเราดีขึ้นพัฒนาขึ้น ต่อจากนี้ค่ะ จะมีแต่เรื่องที่ดีขึ้น มีพรรคเพื่อไทยที่ดีขึ้น รัฐบาลที่เข้มแข็งขึ้น ประเทศที่พัฒนาขึ้น และพี่น้องคนไทยที่มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ